กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กับสบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้า คือมาพากันมาสวยแท้ปูแป้ง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เคยโทรมาโทรมายามคืน
งานสิโทรมา ซื้อบัตรเงินแบบมาอื่นใช้เงินมาขาย
อ๋อ
ลองเห็นลวงลุงโทรมา
อืมลุงลุงโทรมาบ่ อืม คือพากันไปสวยแท้
ตื่นสวย
โอ้โหอากาศมันร้อนเนาะ ก็เราบอกไปโรงเรียนจะแปดโมงกว่าสิแปดโมงโอ้โหโอ้โอ้โอ้ เอา
ขอบคุณน้องลุงหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาเป็นการทุนศึกษาให้น้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนหมันยืนมันยืนและ เอฟ ซี ทุกท่าน
เอา
เขาบอกเป็นเนาะ
เอาคำเดียวอีกแหละ <laughs> เฮิดปี พากันไปไสวัน อยู่เฮือนบ่
อยู่เรือนวานหนึ่งไทยกินข้าว
อืม ก็ได้ไปอั่น หาหน่อไม้
ข้าวใหม่ไป
น้องคือใหญ่กว่าเอื้อยนะ
น้อง
อืม
เอื้อย
ก็จะชื่นวานหาหน่อไม้
ได้บ่ อืม
ไปหมอ
โว้ ก็บ่มาให้กินเนี่ย
หาซื้อภาษาเอ้ยน้อยไปหา
หาอยู่ไสห้วยหาเนี่ย
หัวไปเด็กเนี่ย
โอ้
ได้หน่อไม้บ่นาง
อืม
หลายบ่
หน่อมันก็ได้
โอ้
อยากเนาะอยากแกงหน่อไม้อยู่มื้อนี้ ไปพากันไปโรงเรียนยามบ่ทันแปดโมงกว่า
เขาเงี้ยอยู่ไสนี่
นะบ่
รถนาทีได้จักเถียวไปบ้านน้ำบ่อนะนาง
ต้องทำสีอะไร
พากันไปเลยพี่น้องพอ กล้วยพี่น้อง เอ้ยอันเอ้ยน้ำทีบใกล้ลูกมันซื้ออันน้ำแม่คอมมี่ให้ เลยให้อันแม่ พอคอมมี่เอามาส่งเมื่อวานเนาะ กล้วยสุกสองเครือพวกใหญ่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ให้ยายให้ตัดแล้วก็แบ่งกันกินพี่น้อง เห็ดกับอันนั้นเนาะเห็ดหวานเนาะ ซื้อกะทิมา ฮ้อนๆกินกับอัน
อย่าเห็ดก็เห็ดแล้วแหละ
หวานนั่นดิ กล้วยบดชี เดี๋ยวสิซื้อกะทิมา แบ่งกันกินกล้วยงามอยู่เลย
ง่าย
ความจริงน่ะเจ็ดสิบพันเพิ่นว่า แต่ว่าอันเอื้อยเพิ่นก็เลยให้อันติบเพิ่นไปเลยแสนหนึ่ง แม่คอมมี่เนาะ
อืมไปเลี้ยง
นี่ กล้วยจากไอทีกับไอลูพี่น้อง เพิ่นซื้อให้กินเนาะขอบคุญขอบคุณเอื้อยอ้ายหลายๆเด้อมีสุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย
บ่เจ็บบ่เจนอยู่ดีมีแรง อิหยังก็อยากให้กินเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ไก่สับบ่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหวี
มันทันได้ชุกชุก
พอดีแหละมันนั่น นั่น เพิ่นว่าอันแบ่งมีซ้อนกินแหน่แล้วก็สิให้เจ้ซ้ายแหน่หวีหนึ่งพี่น้อง
วีนี่มันยังมันแค่บ่
ฮะ
สบายดี เด้แหละเลย
อ่ะ
พี่น้อง กล้วยตื่นงามเนาะกล้วยเพิ่น
อืมกล้วยว่างามได้
อืมกลายเป็นโพน ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ซื้อกล้วยมาให้กินกัน ให้หวานคือกล้วยเด้อ
<laughs>
เงินไหลน่องท่องไหลเข่า
เฮ็ดหยังก็ให้กล้วยๆเนาะ
อืมอืมเห็นยังก็ให้
หวานคือกล้วย
คือกล้วยนี่
เพิ่นก็อยากให้เราได้กินพี่น้อง
อืมเป็นจะให้กินอืม
เพิ่นบ่กินเอื้อยกับอ้ายเพิ่นน่ะ
เออเขาจะเอากินติ
เป็นบ่กิน บ่กินแล้วมันอยู่ไกล
<laughs> บ่เราบ่กินกล้วยติเอื้อย
อืม เอามาให้กิน พอน้องคอมมี่เอามาให้ว่านเลย
มันจะหมากหมดใหญ่
อืมกล้วยละตื่น
มากล้วยหวานเนาะกล้วยหน้าแล้ง
กล้วยละตื่นงาม
กล้วยใจขาว
อืมกล้วยมีแต่กล้วยขาว
สิเฮ็ดบ่หวานน่ะ
อุ้ยมันจะพอเห็ดหวานอยู่บ่
โอ้ยน่ะสองสามหวี
ปลาตัวหนึ่งสองสามสี่
ป้าสิกินเบิดติ
มันจะเฮ็ด
นี่นะตัวนี้ก็ท่วมเหลืองในห้องกระตกนะ
อืม
ใครถูกได้ใครสิหอม
มุกขอบใจละลาย ซื้อกล้วยมาให้กินจ้ะ ดูเลย
ไปเที่ยวก็ให้มีความสุขเด้อเด้อเอื้อยอ้าย
อืม อืมมีความสุขความเจริญ สุขภาพเข้มแข็ง บ่เจ็บบ่ปวดนอนหลับพันดี
คือสินอนรับเลยเนาะเห็นคนก่อ
ให้ถือเลขละลายๆเด้อ
อืมแล้วก็ใครแน่
ถือเลขละลายๆมาอัน เห็นบุญพญานาคจากหมอลำเลือง
<laughs>
ถือเลขหกโตเจ็ดโต ให้รวยๆเฮงๆ
จ้างเลือกมาเบ่งบ่
ปังๆ อืม ตอนนี้ห้าเดือนสิบเอ็ดให้ถือเลขจักสี่หาเถื่อ
ว่าที่สิบพู้นแล้ว
หวายถือละลาย จากหมอลำเรื่องให้ชาวบ้านเบิ่ง ถ้าบ่ถือเลขก็บ่ได้จ้าง
เออ
ปวดแล้วก็ตื่น
กล้วยแล้วมันเป่งเนาะ
อืมปวดนะ
มันงาม
แม่น้องคอมมี่
หวานบ่กินมึงได้ไหม
หวาน
หวานอยู่แล้ว
ชิงจนมันกิน
กินข้ามนะกินนั่น
มันมาเนียนเนียนสวยๆแล้วกินกับเขา
กินข้ามนะกินกับข้าวเอาใส่ถ้วยแล้วก็
อืม อืมประมาณ
บดมนๆแล้วก็
มันใจขาวเหมือนใจแดงขันใจแดงน่ะอยากสูง
อืม แซ่บหวานหอม
กินข้ามนะบดใส่ถ้วยแล้วก็ตักกินกับข้าว ก็ได้ว่านางเฮ็ดหยัง
กินกับเขาคือกันครับหวาน
กินกล้วยนะอิ่มท้องเด้
ที่ห่อกับ
อืม
ที่ห่อกระต้มกับบ่มีใบตอง
เฮาเมื่อยๆมาแล้วกินกล้วยกินกับข้าวก็ได้ บางคนเนาะ
อืมก็ขี้ไล่ไปทางนอกวะเนี่ยให้มัน เรียนแม่งเครื่องเหนียวใส่
ข้างในมันยัง
ข้างในในบริษัท
อันนั้นเนาะห่อข้าวต้มแล้วก็เทข้าวต้มตัด
เห็นร้านเห็นแล้วเล่นหนึ่งสองสามสี่
หนุ่มได้ให้กอใบตองมันสิห่อกระต้ม
ห่อต้มมันนี้นะกล้วยนี่
กล้วยในเฮือนเขาสุ
อืม
ให้เฮงปังๆเด้อ หวานจ่วยๆคือกล้วยนะ
หวานคือกล้วย <laughs> หวานจะช่วยคือกล้วยหมากไง
อืมคือกล้วยหมากตึง โอ้ยห่อน
ให้ปลาคูนแน่ให้ปลาคูนแน่จักวีหนึ่งแบ่งกัน ไผสิเอา
โอ้ยจะมามันก็มาแล้ว น้ำลายเอเละเอเละเนี่ยมืด
บางคนเราก็มากินนำกันนี่
อืมเขาจะก็เฮ็ดหวานแล้วก็กินนำกัน ซื้อเอากะทิมาใส่
พระเจ้าหนึ่งบ่เห็นหวาน
นึ่งเอาก็ได้อันนั้นเอาก็ได้
ช่อยเอาก็ได้
อืม
ปลาคุณมากินน้ำกันนี่แล้ว
นึ่งบ่ต้มมาบ่
ต้มเอามันจะน้ำผ่านเอา
ต้มแล้วก็มาตัดตัดตัดเนาะ
แม่ซ้อนกับมากินน้ำกันนี่แหละ มันมากลางเว้นมากมานอนเต็มอยู่แถวตุ่มหน่อยเนี่ย
ใช้ตุ่มน้อยแหละ
ให้แม่ซ้อนแต่ไว้ให้เจ๊ใช่แหละ
คุยได้บ่ให้บอก
อ่า
เออช่วย
โอ้ยเรากินตลอดเราบ่เอาดอกยังเงิง
ช่วยบ่มักกล้วยนะได้ช่วย
บ่แม่น กล้วยยังเงิงละลาย ถามเบิ่งเราสิเอาบ่
อืม
กินกันหมากหนึ่งก่อนสิเอากัน
หวานจุดๆ มันเห็นรถ
ปุ่นน้ำกับปุ่นพี่น้องเรือมาแต่เมื่อวานนี่เนาะ
รถมันได้
แบ่งเอามากิน เรือน้อยหนึ่งแล้ว เราซุยแบ่งใหายวาน
ให้พา
เออแล้วไปใช้บอยาปู่
เราลงได้มาเอา
เมื่อบุญ แจกเขา
คือเห็นแม่ตะโพดเราก็ไปเลย เมียเราก็ไป
รถคุณได้ได้มาเอามีไม่ยิ่งเลยหนังมันเนาะ โอ้มันใหญ่ชนเป็นไงได้พายถุง
ลูกมีซองก็พอให้ข้ามมันแปลงได้พี่น้องได้หน้าบ่ขึ้น
มันน่ะ แต่ว่าเออมีแต่ใช้งานเนาะ ไม่ได้เสียใจตัวเสือ
เผื่อมันสิดันขึ้นมาแต่พื้นให้เนาะ เหมือนของง่าย
น้ำมันก็หลายแล้วสองถอดเนาะแปดเมตร
ฮะ
บ่เบิดแล้วน้ำมันว่า
จักเม็ดก็
แปดเมตรพุ่นเลย
นี่
บ่น้ำแล้วสองถอด น้ำหลายอยู่แล้ว
สองท่อเลยดีบ่
หัวน้ำลายเนาะ
เออ
แล้วเปิดเปิดมือก็ได้
โอ้ยเปิดเบิดมือหดหัวหดสวนได้หลาย
โอ้ยว่าจะเบิดมือเลย ยังจะได้แล้วใหม่ก่อน
อ่า
ได้เพราะนั้นน่ะเสียค่าไฟอยู่
สิบกว่าปีน่ะเนาะ
ห่วยได้คนแหละ
ตั้งแต่
น้ำนี่ก็ว่าลายสมควรแล้วจ้าเห็ดเพื่อนเขาน่ะ
สิบกว่าปีขึ้นหลังอะไรพี่น้องเอ้ยทางใดแต่ข้าวอันหมื่นกว่าบาทเนาะตอนนี้มันยังบ่ฮอดหมื่น ตอนนี้มันเจ็ดแปดพันบ่
เออเจ็ดพัน
ตอนนั้นน่ะหมื่นหา
ตอนเราซื้อเครื่องอุปกรณ์เด็กประมาณหกพันปลาย
เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม สองพันท่อน ได้ก็ซื้อเองประมาณหกพันปลาย
ตะกี้คือมาแพงแท้เนาะลุง
ว้ายคือกันกับกับที่เกาะกับที่คัดนั่นแหละ กูอยู่ได้พันปลายก็ได้
หมื่นสามเลย
ฮะ
หมื่นสามเลยก็ต่ำ
บ่ว่าน่ะกับที่คัดนี่ พันปลายก็ได้กูมือ
พี่น้องมานี่ก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อพอๆกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้อง
เฮ้ยแม่บ่ฮอดแต่บ่จักไปซื้อเองอ่ะมาให้ สร้างใจให้
หมอ
กับสบายดีพี่น้อง
สี่ห้าร้อย